ผมตั้งข้อสังเกตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการยึดทรัพย์ในกระบวนการผู้ค้าและผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยยังเป็นปัญหาครับรัฐบาลที่ผ่านมานะครับในช่วงต้นๆสถิติการจับกุมและนำไปสู่การยึดทรัพย์ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าในปีหลังก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเลขยอดของการจับกุมรวมถึงการยึดทรัพย์นั้นก็สูงขึ้นมาแต่ยังไม่พอครับท่านที่เคารพครับสหรัฐอเมริกานั้นเคยประกาศสงครามกับยาเสพติดเขาเป็นประเทศมหาอำนาจมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีมากมายเขาใช้เงินไปจำนวนมากกว่า1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐใช้เวลาไป50ปีครับแต่เขายังทำไม่สำเร็จดังนั้นครับประเทศไทยวันนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาเราจะได้เห็นครับเพราะมองต่ำเราเหลือมองเหนือเราขาด50ปีของสหรัฐอเมริกาครับยังคลำไม่ถูกเป้ามากนักแต่ถ้าไปดูงบประมาณของประเทศไทยในการใช้เพื่อการบริหารจัดการปัญหาการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดนั้นเราจะพบว่างบหลายงบชื่อดีครับท่านประธานครับเช่นงบบูรณาการฟังดูเหมือนจะดีครับแต่พอไปดูเป็นงบบูรณาการที่ไม่ค่อยจะได้บูรณาการครับมีการตัดงบออกไปให้โรงเรียนก็ได้ทำจังหวัดก็ได้ทำต่างคนต่างทำครับก็เลยไม่ทราบว่าเป้าหมายหลักหรือผลสัมฤทธิ์ที่จะวัดผลงานอย่างเป็นเอกภาพนั้นคืออะไรวันนี้ต้องกลับมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการบริหารจัดการงบประมาณโดยเฉพาะงบที่เอาไปฝากไว้ในหน่วยงานอื่นๆไปไว้มหาดไทยมหาดไทยส่งต่อไปยังจังหวัดไปไว้กระทรวงสาธารณสุขไปไว้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการไปติดตามตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในตอนจบครับผมสรุปไว้2เรื่องครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการยึดทรัพย์ครับวันนี้ถ้าข้าราชการเกียร์ว่างเนี่ยก็ถือว่าประเทศเสียโอกาสครับแต่บางช่วงบางตอนมันหนักกว่าเกียร์ว่างครับสภาพคล้ายๆกับล็อกเกียร์เพราะว่าแผนปฏิบัติการในการไปยึดทรัพย์เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นและเราไม่ค่อยได้ใช้เทคโนโลยีที่จะทำให้ผู้แจ้งเบาะแสที่นำไปสู่การยึดทรัพย์นั้นได้รับความปลอดภัยเขาเอาเงินที่ได้จากการขายยาเสพติดนะครับไปลงทุนคริปโตเคอเรนซีเราควรจะมีเทคโนโลยีประเภทแบบบล็อกเชนเพื่อให้ความปลอดภัยให้ความมั่นใจกับผู้แจ้งเบาะแสเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นวันนี้ถ้าแจ้งเบาะแสแล้วสามารถนำไปสู่การจับกุมได้และเขาก็ปลอดภัยและได้รับเงินรางวัลในการนำจับเพื่อเข้าสู่กระบวนการของการยึดทรัพย์ผมว่าจะเกิดกระบวนการมีส่วนร่วมและพี่น้องประชาชนจะเข้าสู่กระบวนการในการช่วยภาครัฐช่วยปปส.ในการทำหน้าที่ส่วนที่2ที่ฝากไว้ครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณคือวันนี้งบประมาณของปปส.เนี่ยมากอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามีการบริหารจัดการที่ขาดเอกภาพอย่างที่ผมได้ตั้งข้อสังเกตถ้าเราจะใช้โอกาสนี้รวบรวมประมวลความเห็นนะครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ตั้งข้อสังเกตที่แล้วมาเราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงยกระดับเพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการงบประมาณในครั้งต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับ